สวัสดีครับผม วันนี้ก็มารีวิว อะไรนั้นก็ ดูเลยครับผม ร้านนี้ดีนะ มันมัน มันเป็นสินค้าที่ ไม่เสียหาย แต่ติดสติกเกอร์ระวังแตก เออ ก็ดีนะครับ ใส่ข้างในใส่กล่องนะ แล้วก็ ใส่ถุงด้วย เดี๋ยวแกะกันเลยครับผม ว่าข้างในมันเป็นอะไร ที่ผมที่บอกว่าร้านนี้ดีดียังไง ใส่ถุงเสร็จ แล้วใส่กล่อง คือ มันเป็นไอ้ นั่นครับ เดี๋ยวนะ มันเป็นแปรงทาสี นะครับ แปรงทาสี ซึ่งบรรจุอยู่ในกล่อง แล้วก็ ใส่ถุงมาให้อีกที แล้วก็ติดสติกเกอร์คำว่าระวังแตกด้วย ซึ่งมันเป็น มันไม่เสียหายอ่ะ ใส่ถุงมาเลยก็ได้ มันไม่เป็นไร อันนี้ผมไม่ซีเรียส ผมประทับใจ ประทับใจร้านค้าที่เขาทำแบบนี้ ก็อาจจะ อาจจะสั่งเยอะครับ ก็เลยมันอยู่ในกล่องอยู่แล้ว ถ้าถ้าสั่ง สองสาม ตัวอาจจะใส่ถุงมาก็ได้ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับผม นี่ก็เป็นไร ก็ดีครับ ถือว่าดี ถือว่าดีมากๆ เนี่ย แปรงทาสีสองนิ้วครึ่งนะครับ อย่างสวยครับ อย่างดี ซื้ออยู่ ซื้ออยู่แถวบ้านเนี่ย มันราคา สิบแปด บาท สิบแปด บาทนะครับ ต่อชิ้น แต่ซื้ออยู่เนี่ยมันจะตก สิบ สิบสี่ บาท รวมทั้งขนส่งด้วย ประมาณนี้ครับผม สิบสาม สิบสี่ บาท นะครับผม อันนี้คือที่ผมหาถูกที่สุดแล้ว ถูกที่สุดที่ผมหาเจอนะ บาง บางท่านอาจจะ หาถูกกว่าผมก็ได้ หาได้ถูกกว่าก็ได้นะครับผม แต่ผมคำนวณดูแล้วก็ยังไงก็ถูกกว่าอยู่แถวบ้าน แถวบ้านมัน สิบแปด บาท อันนี้ สิบสี่ บาท ก็ซื้อมา สิบ ชิ้นนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สวยงามครับผม ก็โอเคครับ เก็บไว้ใช้ ก็แปรงทาสีก็คงไม่มีอะไรครับผม อันนี้เป็นแปรงทาสีทั่วไปนะครับ สีน้ำมัน ทาสีน้ำมัน สีทาบ้าน อย่าเอาแปรงนี้ไปทาพวกแลกเกอร์ หรือพวกไอ้น้ำมันวานิชนะครับผม มัน มันไม่ได้เรื่องเลย มันไม่ได้เลย มันคนละประเภทกันเลยนะครับผม มันเป็น มันเป็นร่อง เป็นร่อง เป็นร่อง แล้วเป็นคลื่น ความเนียนมันไม่ได้ ถ้าเอาไป ถ้าเอาไปเอา เอาตัวนี้ไปทาพวกวานิชหรือแลกเกอร์นะครับ มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ถูกต้อง อันนี้นะครับผม มันมีแปรงของวานิช แปรงทาแลกเกอร์ต่างหากนะครับผม เดี๋ยวผมสั่งมาอยู่ เดี๋ยวผมเอามารีวิวอีกรอบนึง โอเคครับ คลิปรีวิวตัวนี้ก็ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม